การซื้อสินค้าออนไลน์ไม่ใช่เรื่องใหม่ เป็นที่นิยมมากขึ้นทุกที ประกันภัยเป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งที่สามารถซื้อขายผ่านระบบออนไลน์ มีข้อดีมากมายอย่างน้อย สิบ ข้อดังนี้ หนึ่ง ให้ความรู้ความเข้าใจ ความรู้ความเข้าใจการประกันภัยยังเป็นเรื่องสำคัญ ช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจอย่างถูกต้องว่าเขาต้องการหรือไม่ ควรซื้อแบบไหน ราคาเท่าไหร่ ในยุคดิจิตอล ข้อมูลประกันภัยมีมากมาย สามารถเลือกอ่าน เป็นข้อมูลที่บริษัทประกันภัยส่งตรงถึงลูกค้า นอกจากนี้ประกันภัยมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ อาจเป็นแบบที่ลูกค้าอยากได้พอดี หรือเป็นแบบใหม่ได้เงื่อนไขดีกว่าเดิม ประกันภัยโควิด สิบเก้า ประกันภัยไซเบอร์ เป็นตัวอย่างตอบสนองความต้องการทันเหตุการณ์ การติดต่อซื้อขายผ่านระบบออนไลน์ให้ประโยชน์ข้อนี้มาก สอง ความน่าเชื่อถือสูง ในอดีตการซื้อขายประกันจะเป็นแบบตัวต่อตัว ความน่าเชื่อถือของผู้ขายสำคัญ ในอนาคตความสัมพันธ์ส่วนตัวยังมีอยู่ แต่ความน่าเชื่อถือของระบบออนไลน์จะสำคัญมากขึ้น ทุกวันนี้หลายคนนิยมโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันธนาคาร ซื้อสินค้าทางออนไลน์ การซื้อประกันภัยออนไลน์คือสินค้าอย่างหนึ่งในรูปแบบออนไลน์นั่นเอง สาม รวดเร็วลดข้อผิดพลาด หลายคนมีประสบการณ์กว่าจะซื้อประกันสำเร็จต้องกรอกเอกสารหลายหน้า เจอคำถามแปลกๆ ต้องคิดอยู่นานกว่าจะตอบได้ ซ้ำร้ายกว่านั้นคือกรอกผิดต้องแก้ใหม่ บางครั้งต้องส่งเอกสารกลับไปกลับมาหลายรอบ การซื้อประกันภัยออนไลน์ไม่เป็นแบบนั้น เพราะรวดเร็วกว่าแบบเดิมๆ หลักการประกันภัยออนไลน์เน้นความสะดวก ลูกค้าอ่านศึกษาข้อมูลได้ตลอดเวลา มีเวลาตัดสินใจเต็มที่ จะซื้อที่ไหนเวลาใดก็ได้ เพราะเข้าไปกรอกข้อมูลออนไลน์ มีชุดคำถามที่ชัดเจน ระบบออนไลน์จะช่วยอธิบายและช่วยให้ลูกค้ากรอกจนครบถ้วน สามารถติดต่อสอบถามได้ทันทีหลายช่องทาง สี่ ปลอดภัยติดตามได้ การซื้อประกันภัยแบบเดิมต้องกรอกเอกสาร ต้องถ่ายสำเนาบัตรประชาชน เป็นการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว บางทีส่งเงินชำระเบี้ยประกันผ่านนายหน้าตัวแทน แต่ระบบซื้อออนไลน์ไม่ต้องส่งเอกสาร ไม่ต้องส่งข้อมูลส่วนตัวให้นายหน้าตัวแทน เพราะข้อมูลต่างๆ รวมทั้งการชำระเบี้ยทำผ่านระบบออนไลน์ เข้าสู่บริษัทประกันภัยโดยตรง เมื่อซื้อแล้วสามารถติดตามผลการซื้อทางออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน ลูกค้าตรวจสอบได้ตลอดเวลาว่าการสั่งซื้ออยู่ที่ขั้นตอนใด ไม่ต่างจากการซื้อสินค้าออนไลน์ และตรวจสอบว่าสินค้าตอนนี้ส่งมาถึงที่ไหนแล้ว อีกกี่วันจะได้รับ ในการซื้อประกันภัยออนไลน์ เมื่อซื้อสำเร็จ บริษัทจะแจ้งให้ทราบทันทีแบบอัตโนมัติ ห้า บริการรวดเร็วตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การซื้อออนไลน์นอกจากสะดวกรวดเร็วแล้ว หากจะสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อโดยตรงกับนายหน้าตัวแทน หรือติดต่อพนักงานศูนย์ให้บริการ ทั้งทางโทรศัพท์ อีเมล ไลน์ สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ การเคลมประกันทำได้รวดเร็วเช่นกัน ทำได้หลายช่องทาง มีทีมงานให้ความช่วยเหลือลูกค้าทุกวัน หก เป็นระบบระเบียบภายใต้กฎหมาย เนื่องจากเป็นระบบอัตโนมัติ ลดขั้นตอนที่ใช้คน การซื้อขายจึงเป็นระบบระเบียบ มีมาตรฐาน มั่นใจว่าทุกกรมธรรม์ได้รับบริการที่ดีภายใต้มาตรฐานเดียวกัน นอกจากนี้การซื้อประกันภัยออนไลน์อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของหน่วยงานกลาง หรือสำนักงานคปภ.ถูกต้องตามกฎหมาย เจ็ด มิตรสหายใกล้ชิด แต่ไหนแต่ไรนายหน้าผู้แทนประกันภัยจะหาโอกาสใกล้ชิดลูกค้าอยู่เสมอ ในอนาคตความสัมพันธ์เช่นนี้ยังคงอยู่ ที่เสริมขึ้นมาคือความใกล้ชิดที่มากขึ้น สามารถติดต่อนายหน้าผู้แทนผ่านสื่อโซเชียลมีเดียได้ทุกวัน พูดคุยกันได้เสมอไม่ว่าลูกค้าอยู่ที่ใด แปด ลดต้นทุน โดยทั่วไปบริษัทประกันภัยไม่นิยมขายประกันที่ราคาต่ำกว่าพันบาท เพราะมี Operating Cost หรือค่าใช้จ่ายการดำเนินงานจำนวนหนึ่ง จะไม่คุ้มหากกรมธรรม์ราคาต่ำเกินไป ระบบออนไลน์ช่วยลดต้นทุนบริษัท จึงมีประกันแบบที่ราคาไม่กี่ร้อยบาท เพราะทุกขั้นตอนทำผ่านระบบอัตโนมัติ ลดขั้นตอนลดต้นทุน เก้า มีโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษมากมาย เนื่องจากระบบออนไลน์ช่วยลดต้นทุน บริษัทประกันภัยสามารถนำต้นทุนที่ลดลงเป็นส่วนลดให้กับลูกค้า เป็นประโยชน์ทั้งต่อบริษัทและลูกค้า ลูกค้าสามารถตรวจสอบสิทธิพิเศษส่วนลดได้ สิบ พัฒนาต่อเนื่อง การซื้อขายประกันออนไลน์จะพัฒนาอีกมาก สะดวกรวดเร็วมากขึ้นทุกที เหมือนการซื้อสินค้าอื่นๆ ที่ปัจจุบันคนนิยมซื้อทางออนไลน์ ในอนาคตจะมีประกันภัยให้เลือกมากมาย ผู้บริโภคสามารถเลือกซื้อได้อย่างจุใจ เป็นประโยชน์ทั้งผู้ซื้อผู้ขาย การประกันภัยจะเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์ช่วยลดความเสี่ยง บรรเทาความสูญเสียที่อาจไม่เคยคิดถึงมาก่อน